เหนือสุดในสยาม ชายแดนสามแผ่นดิน ถิ่นวัฒนธรรมล้านนา ล้ำค่าพระธาตุดอยตุง จังหวัดเชียงราย ตั้งอยู่เหนือสุดของประเทศไทย อุดมไปด้วยทรัพยากรธรรมชาติ ทั้งแม่น้ำ ขุนเขาและป่าไม้ มีเอกลักษณ์โดดเด่น ด้านศิลปะวัฒนธรรม ประเพณี ภาษา ศิลปกรรม และโบราณสถานอันทรงคุณค่า มีประวัติการตั้งถิ่นฐานมาตั้งแต่ยุคโบราณ ต่อมา พญามังรายได้ทรงย้ายราชธานีจากเมืองหิรัญนครเงินยางเชียงแสน มาสร้างราชธานีริมฝั่งแม่น้ำกก และขนานนามว่าเวียงเชียงราย เมื่อปีพุทธศักราช หนึ่งพันแปดร้อยห้า ดังนั้นเชียงรายจะมีอายุก่อตั้งครบ เจ็ดร้อยห้าสิบ ปี ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เชียงรายมีพื้นที่ที่ยังคงความอุดมสมบูรณ์ของพืชพันธุ์ธัญญาหาร มีสภาพภูมิอากาศดีตลอดปี อุณหภูมิเฉลี่ยอยู่ระหว่าง หกถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส เชียงรายมีพื้นที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบแปด ตารางกิโลเมตร อยู่ห่างจากกรุงเทพมหานครประมาณ แปดร้อยยี่สิบเก้า กิโลเมตร มีอาณาเขตติดต่อกับประเทศเพื่อนบ้านคือ สหภาพพม่า สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว และจังหวัดใกล้เคียง คือจังหวัดพะเยา จังหวัดลำปาง และจังหวัดเชียงใหม่ การปกครองแบ่งเป็น สิบแปด อำเภอ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ตำบล หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบเอ็ด หมู่บ้าน หนึ่ง องค์การบริหารส่วนจังหวัด หนึ่ง เทศบาลนคร ห้าสิบ เทศบาลตำบล เก้าสิบสอง องค์การบริหารส่วนตำบล มีประชากร หนึ่งล้านสองแสนคน ประชาชนส่วนใหญ่เป็นคนพื้นเมือง มีชนกลุ่มน้อย และชาวไทยภูเขาเผ่าต่างๆ แปด ชนเผ่า นับเป็นจังหวัดที่มีความหลากหลายทางชาติพันธุ์มากที่สุดจังหวัดหนึ่ง ประเพณีล้านนาเก่าแก่ดั้งเดิมของคนพื้นเมืองที่ยังคงสืบทอดมา เช่น ประเพณีสงกรานต์ ประเพณียี่เป็ง หรือลอยกระทง และการตักบาตรเป็งพุทธ ส่วนประเพณีของชนกลุ่มน้อยและชาวไทยภูเขานั้น มีประเพณีที่สำคัญ เช่น ประเพณีไหว้ผี ประเพณีกินวอ ประเพณีโล้ชิงช้า อีกทั้งเชียงรายมีภูมิปัญญาท้องถิ่น มีศิลปินและสลาที่มีชื่อเสียงระดับนานาชาติหลายท่าน ในด้านการศึกษา จังหวัดเชียงรายมีสถานศึกษาในระดับต่างๆ และมหาวิทยาลัยที่มีความพร้อมในการผลิตบุคลากรที่มีคุณภาพสู่สังคม เพื่อรองรับการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคม โครงสร้างทางเศรษฐกิจ มีผลิตภัณฑ์มวลรวมประมาณ หกหมื่นหกพัน ล้านบาท รายได้เฉลี่ย ห้าหมื่นสี่พัน บาทต่อคนต่อปี สาขาการผลิตที่สำคัญคือ สาขาเกษตรกรรม สาขาขายส่ง ขายปลีก และสาขาอุตสาหกรรม ประชากรส่วนใหญ่ประกอบอาชีพหลักคือภาคเกษตรกรรม พืชเศรษฐกิจที่นำรายได้สู่เกษตรกรคือ ข้าว ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ ถั่วเหลือง ชา กาแฟ ยางพารา ลิ้นจี่ ลำไย สับปะรดนางแล ภูแล ส้มโอ พืชเกษตรปลอดภัย เกษตรอินทรีย์สู่ครัวโลก ผลผลิตการเกษตรบนพื้นที่สูง คือ ดอกไม้เมืองหนาว ผลไม้เมืองหนาว ในด้านการท่องเที่ยว เชียงรายมีแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญต่างๆมากมาย แหล่งท่องเที่ยวเชิงนิเวศ เชิงประวัติศาสตร์ ศิลปวัฒนธรรม เชิงสุขภาพ รายได้จากการท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศประมาณ หนึ่งหมื่น ล้านบาทต่อปี จังหวัดเชียงราย โดยความร่วมมือของทุกภาคส่วน ทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน และภาคประชาชน ได้ร่วมกันกำหนดวิสัยทัศน์การพัฒนาคือ เมืองทองของวัฒนธรรมล้านนา นำการค้าสู่สากล ประชาชนอยู่เย็นเป็นสุข โดยมีประเด็นยุทธศาสตร์การพัฒนา ห้า ประเด็นประกอบด้วย ประเด็นยุทธศาสตร์ที่หนึ่ง ยุทธศาสตร์เพิ่มมูลค่าเศรษฐกิจ สู่วิถีชีวิตแบบพอเพียง กำหนดเป้าประสงค์ที่จะเพิ่มมูลค่าทางเศรษฐกิจ เพื่อกระจายรายได้เข้าสู่ท้องถิ่น และยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชน ตามแนวทางปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง โดยมีกลยุทธ์หลักดังนี้ เพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันด้านการตลาด การค้าและการลงทุน ส่งเสริมพัฒนาการท่องเที่ยวและบริการ สร้างรายได้และความเข้มแข็งภาคการเกษตร โดยสนับสนุนโครงสร้างพื้นฐาน ปัจจัยการผลิต และการบริหารจัดการที่มีประสิทธิภาพ ขยายผลโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง พัฒนาผลิตภาพอุตสาหกรรม เชิงบูรณาการ ส่งเสริมการผลิตและการใช้พลังงานทดแทน ประเด็นยุทธศาสตร์ที่สอง ยุทธศาสตร์ฟื้นฟูสืบสานวัฒนธรรม ค่านิยมสังคมล้านนา พัฒนาชุมชน คนคุณภาพ กำหนดเป้าประสงค์ที่จะอนุรักษ์ ฟื้นฟูวัฒนธรรมล้านนา พัฒนาคุณภาพชีวิตและสังคมให้เป็นสุข โดยมีกลยุทธ์หลักดังนี้ ส่งเสริมและพัฒนาการศาสนาศิลปะและวัฒนธรรม ส่งเสริมการจัดการศึกษาทั้งระบบเชิงบูรณาการ เพื่อรองรับฐานเศรษฐกิจและสังคมแห่งการเรียนรู้ ส่งเสริมการจัดสวัสดิการสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ส่งเสริมงานสาธารณสุขและพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชน พัฒนาระบบและบริหารจัดการด้านแรงงาน พัฒนาการกีฬาและนันทนาการ ประเด็นยุทธศาสตร์ที่สาม ยุทธศาสตร์ การบริหารจัดการด้านทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมแบบมีส่วนร่วม กำหนดเป้าประสงค์ที่จะจัดการฐานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมให้มีความสมดุลและยั่งยืน โดยมีกลยุทธ์หลักดังนี้ ส่งเสริมการสร้างสมดุลระบบนิเวศและความหลากหลายทางชีวภาพแบบบูรณาการ ควบคุมและลดปริมาณมลพิษ ทั้งในรูปขยะอันตราย มลพิษทางอากาศ กลิ่น เสียงและน้ำเสีย เสริมสร้างศักยภาพการบริหารจัดการด้านทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมแบบบูรณาการ พัฒนาเมืองน่าอยู่และลดผลกระทบจากภาวะโลกร้อน การป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจากภัยธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ประเด็นยุทธศาสตร์ที่สี่ ยุทธศาสตร์รักษาความมั่นคงและสร้างความสมานฉันท์ กำหนดเป้าประสงค์ที่จะเสริมสร้างความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนในพื้นที่ปกติและแนวชายแดน โดยมีกลยุทธ์หลักดังนี้ เสริมสร้างความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินในพื้นที่ปกติและพื้นที่ชายแดน เสริมสร้างชุมชนเข้มแข็ง รักถิ่นเกิดเทิดทูนสถาบัน ประเด็นยุทธศาสตร์ที่ห้า ส่งเสริมธรรมาภิบาลในการบริหารจัดการภาครัฐแบบบูรณาการ กำหนดเป้าประสงค์ที่จะนำหลักธรรมาภิบาลมาใช้ในการบริหารงานจังหวัดแบบบูรณาการอย่างทั่วถึง โดยมีกลยุทธ์ดังนี้ ส่งเสริมธรรมาภิบาลเพื่อการบริหารจัดการภาครัฐที่ดี ส่งเสริมการบริหารงานจังหวัดแบบบูรณาการ เพิ่มขีดสมรรถนะของบุคลากรเพื่อการบริการที่ดี ส่งเสริมสื่อและการรับรู้ข้อมูลข่าวสาร สำหรับประเด็นเน้นหนักของจังหวัดเชียงรายมีสองประเด็นคือ ด้านเศรษฐกิจชายแดน และด้านความมั่นคงชายแดน ด้านเศรษฐกิจชายแดน จังหวัดเชียงรายเป็นพื้นที่การพัฒนาตามระเบียงเศรษฐกิจเหนือใต้ ภายใต้กรอบความร่วมมือทางเศรษฐกิจในอนุภูมิภาคลุ่มแม่น้ำโขง หรือ จี เอ็ม เอส โดยสามารถเชื่อมโยงการคมนาคมขนส่งและการท่องเที่ยวกับประเทศเพื่อนบ้านหลายเส้นทาง เส้นทางถนน อาร์ สาม เอ เริ่มจากอำเภอเชียงของจังหวัดเชียงราย ผ่านแขวงบ่อแก้วและแขวงหลวงน้ำทาของลาว ผ่านจิ่งหง ถึงนครคุนหมิงของจีน รวมระยะทางประมาณ หนึ่งพันสองร้อย กิโลเมตร เส้นทางถนน อาร์ สาม บี เริ่มจากอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย ผ่านเมืองเชียงตุงของพม่า ผ่านจิ่งหง ถึงนครคุนหมิงของจีน รวมระยะทางประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย กิโลเมตร นอกจากนั้นยังมีเส้นทางการคมนาคมขนส่งทางน้ำ ผ่านแม่น้ำโขง จากท่าเรือเชียงแสนของไทย ไปยังท่าเรือจิ่งหงของจีน รวมระยะทางประมาณ สามร้อยสี่สิบสี่ กิโลเมตร มูลค่าการค้าชายแดนต่อปีประมาณ สองหมื่น ล้านบาทเศษ แบ่งเป็นการค้ากับพม่าประมาณ หนึ่งหมื่น ล้านบาทเศษ สินค้านำเข้าจากพม่าได้แก่ สินค้ากสิกรรม หินก่อสร้าง สิ่งทอ สินค้าส่งออกไปพม่า ได้แก่ สินค้าอุปโภคบริโภค ผ้าพิมพ์ลาย การค้ากับจีนตอนใต้ประมาณ ห้าพัน ล้านบาทเศษ สินค้านำเข้าจากจีน ได้แก่ สินค้ากสิกรรม เครื่องจักรและอุปกรณ์ สินค้าส่งออกไปจีน ได้แก่ สินค้ากสิกรรม สินค้าอุปโภคบริโภค การค้ากับลาวประมาณ ห้าพัน ล้านบาทเศษ สินค้านำเข้าจากลาว ได้แก่ ถ่านหินลิกไนต์ สินค้ากสิกรรม สินค้าส่งออกไปลาว ได้แก่ สินค้าอุปโภคบริโภค สินค้าเชื้อเพลิง โครงการพัฒนาที่สำคัญเพื่อรองรับการค้าการลงทุนได้แก่ โครงการก่อสร้างสะพานข้ามแม่น้ำโขงเชียงของห้วยทราย โครงการก่อสร้างท่าเทียบเรือเชียงแสนแห่งที่สอง โครงการขยายถนนสี่ช่องทางจราจร เชื่อมโยงการคมนาคมขนส่ง โครงการจัดตั้งนิคมอุตสาหกรรมอำเภอเชียงของจังหวัดเชียงราย โครงการสร้างความสัมพันธ์กับประเทศเพื่อนบ้านในระดับท้องถิ่น และการสถาปนาความสัมพันธ์เมืองพี่เมืองน้องกับต่างประเทศ ด้านความมั่นคงชายแดน จังหวัดเชียงรายมีแนวชายแดนติดต่อกับประเทศเพื่อนบ้านถึงสองประเทศคือ สหภาพพม่า ระยะทางประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบสาม กิโลเมตร และสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว ระยะทางประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า กิโลเมตร มีจุดผ่านแดน ด้านไทยพม่า แยกเป็นจุดผ่านแดนถาวร สอง จุด และจุดผ่อนปลน สี่ จุด มีจุดผ่านแดนไทยลาว แยกเป็นจุดผ่านแดนถาวร สอง จุด และจุดผ่อนปลน ห้า จุด และมีจุดผ่อนปลนไทยพม่า ไทยลาว หนึ่ง จุด ปัญหาที่มีผลกระทบต่อความมั่นคงของจังหวัดเชียงรายประกอบด้วย ปัญหาเส้นเขตแดน ด้านชายแดนไทยพม่า มีปัญหาเส้นเขตแดนที่ยังไม่สามารถหาข้อยุติได้แก่ ปัญหาเส้นเขตแดนทางบกความยาวประมาณ เก้าสิบสี่ กิโลเมตร ปัญหาบริเวณที่ตั้งสำนักสงฆ์กูเต็งนายง อำเภอแม่สาย ซึ่งไทยและพม่าต่างอ้างสิทธิ์เหนือพื้นที่ดังกล่าว โดยยึดถือแผนที่คนละฉบับ นอกจากนั้นยังมีปัญหาแม่น้ำสาย แม่น้ำรวก กัดเซาะตลิ่ง จะทำให้ฝ่ายไทยเสียพื้นที่ ด้านชายแดนไทยลาวมีปัญหาเส้นเขตแดนที่ยังไม่สามารถหาข้อยุติได้แก่ บริเวณแก่งผาได บริเวณผาตั้ง บริเวณภูชี้ฟ้า และปัญหาการอ้างกรรมสิทธิ์เหนือเกาะกลางแม่น้ำโขง คือเกาะมโนและเกาะผาคำ ปัญหายาเสพติด จังหวัดเชียงรายมีแนวชายแดนระยะทางประมาณ สามร้อยแปด กิโลเมตร ทั้งทางบกและทางน้ำ มีช่องทางเข้าออกประเทศได้ตลอดแนวชายแดน ประกอบกับแหล่งผลิตยาเสพติดส่วนใหญ่อยู่ในรัฐฉานสหภาพพม่า จึงเป็นช่องทางของกลุ่มนักค้ายาเสพติดใช้จังหวัดเชียงรายเป็นเส้นทางลำเลียงยาเสพติดสู่พื้นที่ตอนในของประเทศ ปัญหาแรงงานต่างด้าวและผู้หลบหนีเข้าเมือง จากปัญหาด้านเศรษฐกิจในประเทศเพื่อนบ้าน ประกอบกับความต้องการแรงงานต่างชาติของผู้ประกอบการชาวไทยในบางกิจกรรม จึงทำให้เกิดการหลั่งไหลของแรงงานต่างด้าวเข้ามาทำงานในจังหวัดเชียงรายมากขึ้น นอกจากนี้ยังมีปัญหาชาวเกาหลีเหนือหลบหนีเข้ามาเป็นจำนวนมาก เพื่อใช้ประเทศไทยเป็นทางผ่านไปประเทศที่สาม การแก้ไขปัญหาความมั่นคงชายแดน จังหวัดเชียงรายได้มีการจัดระเบียบชายแดน เพื่อเป็นการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด การลักลอบหลบหนีเข้าเมืองของคนต่างด้าว รวมถึงปัญหาที่จะส่งผลกระทบต่อความมั่นคงและอาชญากรรมอื่นๆ บริเวณชายแดน ตามนโยบายของรัฐบาลและกองทัพภาคที่สาม นอกจากนั้นยังมีกลไกความร่วมมือแก้ไขปัญหาชายแดนกับประเทศเพื่อนบ้าน ทั้งสหภาพพม่าและสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวในหลายระดับ จากความร่วมมือและการบูรณาการของทุกภาคส่วนในจังหวัด จึงเชื่อมั่นว่าจังหวัดเชียงรายจะสามารถขับเคลื่อนการพัฒนาจังหวัดให้บรรลุเป้าประสงค์ที่กำหนด สมดังวิสัยทัศน์ที่ว่า เมืองทองของวัฒนธรรมล้านนา นำการค้าสู่สากล ประชาชนอยู่เย็นเป็นสุขอย่างยั่งยืนตลอดไป